นี้เราจะมารีวิว ส้มกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้าน
หนาว
ก็จะมีมะนาวโตงเตง อากาศเอ่อแอปเปิลลูกเดียวในทั้งบ้านมีแอปเปิลต้นเดียวลูกเดียวนะคะ
เป็นรุ่น limited edition
อันนี้ก็จะเป็น
Lemon Lemon
เลมอน อ่าอันนี้ก็จะเป็น
ส้วม
no อันนี้ orange
Orange
no orange is here but that one is mandarin
มันไม่เหมือนกันตรงไหนวะ
no not same
กินได้ ไหม
you just take some orange yeah
Which one? This one? This one?
ah you can try
อ้าวมันยังไม่ลืมต้นอู้เหมือนส้มเลย
yes อืม
ใช่ไหม แล้วส้มนั้นกับส้มนี้ต่างกันยังไง
เอาโอ
อ๋อ
้ you know that โอ้โห it's it is ส้ม
คือ
<laughs> มันคือส้มไงลูกเอ้ย เนี่ยส้ม อ่าตื่นไหมลูก ตื่นเถิดเลย
อืม
อืม
ให้แม่หมดเลย อร่อยไหม
thank you
ให้ทำให้แม่ดู แต่มันก็โตใหม่
ส้มจริงๆนะคะ แต่มันก็ มันยังเด็ดเลยกินเลยมันก็จะรสชาติเนี้ยค่ะ
แต่ว่ามันก็อร่อยนะ มันไม่ได้จืด
อืม
แต่ก็ไม่ได้เปรี้ยวโดด
อือฮึ
ซาเออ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 
อีกทีนะอีกทีนะ
ไม่เอาเดี๋ยวเขาเห็นว่าเป็นมุมกล้องแบบในกล้องในกล้อง
มันก็สวยไง
ในเฟซก็สวยมาก เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นเฟซใครจะอยากลงรูปน่าเกลียดของตัวเองนอกจากแม่จะลงเท่านั้นแหละ แม่ชอบลงรูปน่าเกลียดของหนูซึ่งที่จริงแล้วหนูสวยมาก
จริงแหละน่ารักมากเลย
น่ารักมาก